สวัสดีค่ะ ป้าชื่อป้ามนเทียน หรือว่าป้ามนตามที่น้องๆเรียกนะคะ ป้าก็เป็นประธานของ วิสาหกิจชุมชนกลุ่มสตรีผ้าแปรรูปนะคะ กลุ่มของเราได้ก่อตั้งมาตั้งแต่ปี 58 จนถึงปัจจุบันเนาะแล้วก็กลุ่มของเรามีสมาชิกทั้งหมด 7 คนนะคะ ที่ผลิตภัณฑ์ของเราก็จะเป็นเกี่ยวกับผ้า เป็นเสื้อเป็นกางเกง เป็นกระโปรงที่ทำมาจากผ้าฝ้ายนะคะ อ๋อแรงบันดาลใจนะคะคือป้าก็ต้องการจะอนุรักษ์อาชีพเก่าของป้าที่อยู่ต่างจังหวัดคือป้าอยู่ลำปางเนาะที่บ้านป้าแต่ก่อนป้าก็จะ มีทำไร่ฝ้ายปลูกฝ้ายทอฝ้ายปั่นฝ้ายเพื่อไว้ใช้ในครอบครัวบ้างที่เหลือก็มีการจำหน่ายบ้างนิดหน่อยเนาะ อ๋อตรงนี้ก็ตามที่ป้าได้ไปออกบูธตามงานต่างๆ อย่างงานเมืองทองงานตามที่ต่างๆ ก็มีเจ้าหน้าที่จากธนาคารออมสินได้เข้ามาชักชวนให้ป้าเข้าร่วมโครงการ ป้าก็ได้เข้าร่วมโครงการ ออมสินยุวพัฒน์รักถิ่นนะคะจากนั้นก็มีน้องๆนักศึกษาจากปัญญาภิวัฒน์ก็ได้มาลงพื้นที่เก็บข้อมูลได้เข้ามาช่วย ทางกลุ่มเราพัฒนาในสิ่งต่างๆ ที่เรายังไปไม่ถึงที่เรายังขาดความรู้อยู่นะคะ น้องๆก็ได้มาช่วยเหลือเราเยอะก็สิ่งที่น้องๆได้ทำจากที่เราเคยขายแต่ใน งานอีเวนต์ต่างๆ ออกบูธตามเมืองทองตามมันโอท็อปน้องๆเขาก็ได้มา จัดการเรื่องจัดจำหน่ายเพิ่มช่องทางจำหน่ายในด้านขายใน Facebook ขายใน Instagram นะคะ แล้วก็จากเดิมที่เราทำแบบดั้งเดิมไม่มีการพัฒนาเรื่องการบรรจุภัณฑ์น้องๆเขาก็ได้มาทำตรงนี้ให้จนตอนนี้ทางกลุ่มของเราก็ได้มีการทำบรรจุภัณฑ์หรือว่ามีแบรนด์ที่ดีขึ้นค่ะหลังจากจบโครงการยุวพัฒน์รักถิ่นแล้วนะคะป้าคิดว่า วิสาหกิจชุมชนของป้าสามารถดำเนินการได้อย่างยั่งยืนและแน่นอน แล้วก็ดีขึ้นกว่าเดิมอะค่ะจากที่น้องๆได้เข้ามาช่วยพัฒนาในวิสาหกิจชุมชนของเรานะคะ ก็ทำให้กลุ่มของเรามีรายได้เพิ่มยอดมียอดขายเพิ่มขึ้นจากเดิมถึงก็ทำให้ กลุ่มของเรา มีงานทำเพิ่มมากขึ้น น้องๆได้จัดทำคู่มือด้านต่างๆ ไว้ให้ป้า
รู้สึกมั่นใจว่าผ้ามันเป็นผ้าที่มันเป็นผ้าไทยอ่ะมันไม่ใช่มีเคมีไงเนี่ยมันไม่มีสารเคมีเลยมันไม่ระคายเคืองแล้วก็ไม่แพ้
โครงการออมสินยุวพัฒน์รักถิ่นนะคะเป็นโครงการที่ดีมากค่ะก็มีน้องๆนักศึกษาจาก ปัญญาภิวัฒน์นะคะได้เข้ามาให้ความรู้ในด้านต่างๆตั้งแต่น้องๆได้เข้ามานี่นะคะทำให้กลุ่มของเรา มีการพัฒนาที่ดีขึ้น ตอบโจทย์อะไรหลายๆอย่างที่กลุ่มของเราไม่มีต้องขอขอบคุณโครงการดีๆจากออมสินนะคะที่เข้ามาให้ความช่วยเหลือพัฒนาชุมชนของเราให้มีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นนะคะขอขอบคุณค่ะ
กลุ่มของพวกเราต้องขอขอบคุณธนาคารออมสินที่จัดทำโครงการออมสินยุวพัฒน์รักถิ่นขึ้นมาทำให้พวกเราเรียนรู้ทางภาคทฤษฎีมาใช้ในการปฏิบัติจริงทำให้กลุ่มวิสาหกิจชุมชนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นค่ะ